มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับ การรับฟังปัญหาสำหรับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะ SME รายย่อยๆ ทางภาครัฐเองโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์ ก็จะเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะไม่ว่าจะเรื่องของการขายนะการสร้างมูลค่าต่างๆ รวมไปถึงการส่งออกด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ท่านก็เปิดเผยภายหลังการนำคณะผู้บริหารของกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาแล้วก็พูดคุยกับผู้ประกอบการ SME ในกลุ่ม วาย อี ซี กลุ่ม วาย เอส เอฟ แล้วก็กลุ่ม Mockbis Club นะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีครับ ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยต้องการให้ภาครัฐช่วยคนตัวเล็ก สนับสนุนช่องทางการตลาดและก็สอนการขายครับ รวมไปถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและก็หนี้สิน เพราะว่าหลังจากช่วงโควิดมาเนี่ยนะครับ SME เนี่ยประสบปัญหาจำนวนมาก พร้อมกับมีการเยี่ยมชมบูธสินค้าท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นขนมขนมไทยเพชรบุรี เสื้อและก็กางเกงวัวลาน โกโก้ น้ำตาลสดผลไม้แปรรูปนะฮะแล้วก็น้ำมันหอมระเหยที่ร้านสุขันธาตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ คุณภูมิธรรมก็บอกว่าทุกครั้งที่ตนเองลงไปในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็อยากจะเจอหนุ่มสาวที่เป็นอนาคตของแต่ละจังหวัด การค้าการขายสมัยใหม่นะครับมีช่องทางมาก ผู้ประกอบการ SME ก็ต้องก้าวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ตนเองเนี่ยได้มีการสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์ พาณิชย์จังหวัดเปลี่ยนแปลงให้ทัน ให้ความสำคัญกับคนตัวเล็ก ถ้าทุกฟันเฟืองร่วมกันขับเคลื่อนก็จะสร้างรายได้ สร้าง จี ดี พี ให้กับประเทศได้ด้วยนะครับ ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยพร้อมสนับสนุนอยากให้ผู้ประกอบการสร้างเครือข่าย ขยายโอกาสสู่คนตัวเล็ก สร้างเศรษฐกิจจังหวัดให้ดีขึ้นนะฮะ ทีนี้จากที่คุณภูมิธรรมนะครับได้มาฟังผู้ประกอบการ ก็ตอกย้ำความคิดว่าคนไทยนั้นเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ได้เห็นวิธีคิดของคนรุ่นใหม่ที่ก้าวทันโลก ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้มีการสั่งการเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าให้เอกชนเป็นทัพหน้า แล้วก็ให้รัฐบาลนั้น เป็นทัพหลังเนี่ยกระทรวงพาณิชย์พร้อมสนับสนุนเต็มที่ครับ หากมีข้อติดขัดทางกฎระเบียบ ถ้าอยู่ในอำนาจของตนเนี่ยก็จะแก้ไขให้ นอกจากนี้นะครับคุณภูมิธรรมก็บอกว่า ตนเนี่ยยังใช้การตลาดรูปแบบใหม่ โดยมีการใช้อินฟลูเอนเซอร์นะเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมีคนที่มีอิทธิพลบนโลกออนไลน์ หรือเรียกกันว่าอินฟลูเอนเซอร์ เค โอ แอล นะครับที่มีอิทธิพลต่อการซื้อการขาย แล้วก็การนำเสนอคอนเทนต์นะทางกระทรวงพาณิชย์เราจะเห็นนะตั้งแต่คุณภูมิธรรมเข้ามาเนี่ยเขาก็พยายามดึงศิลปินนะดึงเขาก็จะเล่นกับคนออนไลน์เล่นกับออนไลน์เยอะมาก ก็พยายามดึงกลุ่มคนเหล่านี้นะครับมาช่วยผู้ประกอบการในการขายสินค้านั่นเองนะครับ ก็คาดหวัง นะครับว่าผู้ประกอบการ SME ไทยนะครับจะสามารถที่จะเติบโตได้ในอนาคต เพราะว่าทางกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยนะฮะเขาก็มี กิจกรรมนะที่พา คนที่อยู่ในหน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยไปออกบูธสินค้าตาม Impact เมืองทองธานีอะไรต่างๆนะครับก็อยากให้มีการจัดงานแบบนี้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ